โอ้หัวใหญ่หัวใหญ่ มีแต่หัวใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็ไม่โดนเหยียบด้วย ไม่โดนเหยียบด้วยเพื่อนๆ โอ้ย หัวใหญ่มาก กลัวหัก ขุดดีกว่า ขุดดีกว่า ขุดขุดขุด ขุด อ่ะขุดแล้วก็ดึง อ่ะ ปาด เพื่อนๆนี่เป็นทุ่งนาที่เขาปลูกแครอทนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วใช้เครื่องจักร เครื่องจักรคือเครื่องไถคือรถไถที่มีคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วถ้าคอมพิวเตอร์เขาไม่ pick up หมายถึงว่าเนี่ยเขาไม่เกี่ยวขออภัยเขาไม่เกี่ยวมันก็จะเหลือแบบนี้ พอเหลือแล้วทำยังไงเราก็มาเก็บขี้เก่าเขาได้นี่ทุกอันนี่เก็บได้หมดเลยนี่นี่นี่ที่ทีน่ามาเอานี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยทีน่ามาเอาแบบนี้ค่ะเนี่ย เอาไปได้หมดเลยค่ะเขาไม่ว่าเพราะว่าเขาก็จะไถทิ้งอยู่แล้ว ทางฟาร์มเขาจะไถทิ้งเนี่ยมีแต่หัวใหญ่ๆเห็นไหมคะนี่ ทีน่าก็มาขุดเพราะทีน่าอยู่ในฟาร์มเขาไม่ว่าเพราะว่าเราอยู่ในฟาร์ม เราเช่าอยู่ในฟาร์มมาตั้งจะเป็น10 ปี เรื่องของเรื่อง ทีน่าไม่ได้ถือวิสาสะเข้ามาแล้วก็มาเก็บนะคะเพื่อนๆมันก็มีที่มาที่ไปเนาะเพราะว่าเราอยู่ในนี้แต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะเราก็อยู่ในฟาร์ม มันก็จะเป็นแบบนี้แหละมีอะไรเราก็จะได้กินตลอด ซึ่งมันเป็นผลพวงที่ดีของเราทุกวันนี้อะไรก็แพงมันก็จะประหยัดได้เนาะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยทีน่าก็จะเก็บ เอาเท่านี้เดี๋ยวทีน่าไปเอาตะกร้าก่อนอ่ะมาให้ดูว่ามันเป็นแถวแบบไหน นี่เนี่ยถ้าเขาไถเนี่ยถ้าเขาเอาไม่ขึ้นนี่ใช่หมดเลยนะคะใช่หมดเลยนี่ นี่นี่นี่ เนี่ย เป็นแบบนี้ค่ะนี่ นี่ใช่ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ใช่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เป็นแถวแถวอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยอันนี้มันโดนแดดมันก็จะนิ่มไปแล้ว แต่ก็มีเยอะมาก เดี๋ยว ทีน่าไปเอาตะกร้าก่อนนี่เห็นไหมแถวนี้ก็ใช่ใช่หมดเลยนี่แถวนี้นี่นี่ นี่แล้วก็จะโดนรถไถเหยียบเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยที่เห็นเป็น เขียวๆขึ้นมานี่ก็คือใบเขานะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม จะว่าไปแล้วอ่ะ ถามว่าเขาเสียดายไหมเขาไม่เสียดายค่ะเพราะว่าเขาถือว่า เขาไม่ได้ใช้แรงคนเขาใช้เครื่องจักรถ้าเครื่องจักรเอาไม่ได้ เขาก็จะมาตามขุดแล้วมันก็ไม่ใช่เนาะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มัน ทำยังไงอะก็มัน เนี่ย เขาก็เอาไม่ได้หรอก คนอื่นเข้ามาเก็บอะมันก็มาได้แต่ว่า แม่มาเอา อันนี้ก่อนแต่มันก็เต็มแล้วทีน่าก็จะต้องคัดออกแหละเพราะว่า ตะกร้าของทีน่าเต็มแต่ตรงนั้นน่ะสวยกว่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็ขุดเอาไว้นะเห็นไหมเนี่ย ขุดเอาไว้ก็เอาไปไม่ได้พรุ่งนี้ฝนตกว่าจะมาเก็บอยู่เห็นไหมเนี่ยมันเต็มแล้วตะกร้าทีน่ามันเต็มแล้วอ่ะ มันเต็มแล้วแล้วเราจะไปเอาตรงนั้นเดี๋ยว ต้อง เอาไปใส่เหรอหิ้วไปแล้วก็หิ้วมาเหรอ ทำไมเรา จะไปเสียดายอะไรแต่ตรงนั้นขุดเอาใหม่ก็ได้แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ขุดเอาไว้แล้วนี่มาดูนี่เห็นไหมเนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยใช่หมดเลย โอ้ย ก็นึกว่าเขาจะ นึกว่าจะไม่เหลือมากขนาดนี้แต่มันก็เหลือเยอะมาก เหลือเยอะก็ต้องเอาแต่แบบยังไงอะ งามๆนี่เห็นไหม เนี่ย นี่ อันไหนที่มันไม่มีอันนี้ทีน่าก็จะ มันก็หนักอยู่นะเพื่อนๆ หนักอยู่นะคะ ทำยังไงได้ล่ะ เราเสียดายไง เพราะเราขุดเขาไปแล้ว ขุดเข้าไปแล้วเราก็ต้องเอาเข้าไปเนาะ เอาเข้าไปแล้วเขาจะเอาไปทำยังไงก็เอาไปกินนี่แหละ กินไม่หมดก็แบ่งเพื่อนไป ถ้าแบ่งไม่หมดก็ให้ม้า เจ้าของฟาร์ม ให้ไก่ข้างบ้าน แจกเข้าไป นี่อันนี้ อันไหนที่ไม่ไอเนี่ยทีน่าก็จะ เอายังไงดี ทีน่าก็จะหิ้วไป ด้วยมือขวาของทีน่านี่แหละ เห็นไหม เอาใส่ไปก่อน ดูตะกร้าก็มีอยู่แค่เนี้ย เอาทำยังไงดีเนี่ยค่อยจะทำยังไงของค่อยเนี่ย เอาใส่เข้าไป โอเคอันนี้มันมีใบมันอยู่เนาะ มันมีใบแล้วก็จะหิ้วใบเขา อันไหนไม่มีใบก็ใส่ตะกร้า แล้วก็ไม่ค่อยจะฉลาดหรอกนะ แต่สายตาก็ดีอยู่นะ กินตั้งแต่กินแครอทมาเนี่ย เหลือเต็มเลยเนี่ย เหลือบานเลย แต่มันเอาไปไม่ไหวหรอก ดูให้ดูว่าอันนี้กอมันใหญ่ๆ หัวมันคงจะใหญ่นะ โอ้ ดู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  หัวมันคงจะใหญ่มากเลยอันเนี้ย นี่ นี่ โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่ มีแต่หัวใหญ่ๆ ตรงเนี้ย แล้วก็ไม่โดนเหยียบด้วย ไม่โดนเหยียบด้วยเพื่อนๆ นี่ โอ้ย หัวใหญ่มาก กลัวหัก ขุดดีกว่า ขุดดีกว่า ขุด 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 อ่ะ ขุดแล้วก็ดึง อ่ะ ป๊าด ใหญ่สุด ว้าย ใหญ่แบบนี้ อ่ะ ใหญ่มาก หัวนี้ใหญ่เหลือเกิน โอเคนะคะเพื่อนๆ ค่ำแล้ว เดี๋ยวทีน่าจะไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย